วันนี้เราอยู่ในด่าน Auto Haven กับตัว Hillbilly ซึ่งเรามาพร้อมกับ skin ในตู้สุ่มกาชา ซึ่งเป็นระดับ Silver หรือว่า skin เงินนั่นเองครับ จริงๆแล้ว skin เงิน skin ทองหรือว่า skin แพทเองในตู้รอบนี้ค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินหาคนกันก่อนเหมือนจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ เจอแล้วนะครับ คนแรกของเราเป็นพ่อหนุ่มเดวิดคิงมาพร้อมกับไฟฉายในมือว่ายังไงล่ะฮะ เรียบร้อยไปด้วยความว่องไวนะครับ โอเคครับออกล่ากันต่อนะครับเหมือนจะเจอคนว่ะเจอคนว่ะผมไม่ตีนะผมไม่ตีผมจะใช้เลื่อยฮะ
Okay.
ไม่โดนเฉยเลย เราเป็นคนที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับข้ามหน้าต่างมานะแล้วก็วิ่งอ้อมไปทางนี้มีไม้แผ่นหนึ่งว่ายังไงตี ไม่ทันนะฮะโดนสตันไป 1,000 ไม่โดนสักทีแล้วนอนไม่หลับ <laughs> ไปแล้วครับเขาช่วยกันไปที่เรียบร้อยนะฮะเครื่องก็ปั่นเสร็จไปแล้ว1เครื่องเอาว่ายังไงน่าจะเป็นบอทนะครับพ่อหนุ่มเดวิดคิงคนนี้
Okay.
โอเคครับออกล่ากันต่อเลยเหมือนจะวิ่งมาทางนี้นะ ไปไหนไปไหน โอ้โหตรงนี้เองเช็คพาร์คใช่ไหมเรียบร้อย ไปแล้วฮะเดี๋ยวเราออกล่ากันต่อครับเปิด skill เลื่อยนะครับแล้วก็เลื้อยฮะ เราเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเลื้อยๆฮะจวดเข้าไปเรียบร้อย <laughs> ตอนนี้ผมจะยังไม่แขวนนะฮะบอทตัวนี้ปล่อยให้นอนไปก่อน
Okay.
เหมือนจะมีการช่วยกันทางนี้นะครับหนุ่มเจคพาร์คเป็นคนช่วยไปที่เรียบร้อยฮักมาก ลมไม้ได้สวยแต่ว่าจังหวะนี้ต้องโดนแล้วละมั้งโดนไปแล้ว1ทีนะฮะ คนนี้รู้สึกว่าจะมาล่อเราหลายรอบแล้วนะครับเหมือนจะอยากจะจุกมากๆใช่ไหม ได้เลยฮะจะลองไล่ดูแล้วกันนะฮะว่าเขาจะแน่สักแค่ไหนนะ
Okay.
มาฮะ ว่ายังไง พ่อหนุ่มเควนตินล้มไม้ไม่โดนหรอกรอบนี้ <laughs> พังไม้ไปที่เรียบร้อยครับไล่ต่อ ไล่ต่อนะฮะ ปล่อยบอทนอนไปก่อนครับโดดกลับครับ
Okay.
โดดกลับมาจังหวะนี้ผมก็เดินตามมาเลยนะ ผมจะหลอกฮะหลอกว่าจะใช้ skill ฮะแต่ว่าผมหลอกไงล่ะโดนสิครับผม <laughs> เขาเรียกว่าจังหวะยกเลื่อยหลอกนะครับเดี๋ยวเราเอามาแขวนกันเลยดีกว่านะครับเพื่อจะเป็นการโอ้มีคนมาส่องไฟด้วยนะครับ ใคร เควนตินอีกคนนึงอย่างนั้นหรือมาด้วยกันแน่นอนฮะจะเข้าตู้ step นี้พี่เคยใช้แต่ต้องไวหน่อยนะน้อง โอเคฮะตอนนี้ผมควรที่จะตามหาอีกหนึ่งคนนะครับ เพราะว่าล้มไปแล้ว3เฮ้ยช่วยกันแล้ว อะไรนี่อย่างไวเลย วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน จ้าเอ๋โอ้โหนึกว่าจะย้อนกลับไม่นะฮะวิ่งมาทางนี้ผมก็ทำการ หลอกล่อนิดนึงนะหลอกล่อนิดนึงแล้วก็ตีฮะง้างมาแต่ไกลเรียบร้อยครับโดนพอดี โดนก่อนที่ไม้จะล้มมาโดนเรานะครับตอนนี้นอน3ไปที่เรียบร้อยนะครับเราตามหาคนสุดท้าย
Okay.
คิดว่าน่าจะอยู่เครื่องนี้ปะ เดี๋ยวผมเลื่อยไปดูเลยกันนะฮะปื๊ดไม่มีไม่มีไม่มีอ๋อนี่ไงเจอแล้วนะครับ ทิงเกอร์เลอร์แจ้งเตือนนะ เรียบร้อยฮะ ล้ม4 e-sport ด้วยความว่องไวฮะ สำหรับรอบนี้นะครับผมใส่ skin เกลือที่อยู่ในตู้สุ่มกาชาเหมือนกันนะ skin นี้ก็ค่อนข้างเท่นะฮะของตัวฮิลบิลลี่ใครที่สุ่มตู้สุ่มกาชารอบนี้ก็คงจะได้ skin นี้แถมมาแน่นอนเป็น skin เกลือนะฮะได้แน่ๆชัวร์ๆนะ ผมได้ด่านอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำไมต้องเป็นด่านนี้ด้วยก็ไม่รู้นะเราเล่นตัวเลื่อยซะด้วย ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าจุกเด็กมันเยอะ ใครวะโดดลงไปเนี่ยเป็นลอรี่ฮะ
Okay.
เป็นลอรี่คนนี้ต้องโดนแล้วแหละจังหวะนี้โดนแล้วฮะโดนแล้ว เรียบร้อย ล่าคนกันต่อไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะแต่ว่าเจอรอยเท้าแล้วนะครับโดดกลับไปกลับมาอย่างนั้นหรือ เป็นใครเอ่ยเป็นน้องเนียนะครับเป็นน้องเนียนะอุ้ยไม่โดนเฉย อะไรวะเนี่ยไม่โดนได้ไงไม่โดนได้ไงฮะมีของดีหรือเปล่าน้องเนีย ไปแล้ววิ่งไปแล้วน้องเนีย ปื๊ดปั๊บ เรียบร้อย เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะครับ ผมว่ายังอ่ะน่าจะแอบอยู่ตรงพุ่มไม้ เดี๋ยวผมพังเครื่องก่อน เนี่ยอยู่ตรงข้างซ้ายมือเนี่ย ผมเอามาแขวนก่อนนะครับ มาแขวนก่อนเลยแล้วค่อยไปล่าคนนั้นนะฮะจะได้ไม่เสียเวลา เนี่ยอยู่แถวนี้แหละ ยังไม่ไปไหนหรอก เนี่ยนั่นไง ยังไงซิยังไงซิยังไงซิ เรียบร้อยนะฮะจะมาเนียนกับพี่มันไม่ดีนะน้อง โอเคครับ เขาก็ช่วยกันไวเหมือนกันนะ รู้สึกว่า จะเป็นตี้แบบชลบุรีมากๆเลยใครเนี่ย อู้ <laughs> ตาบอด ตาบอดเลยนะน้องเนีย มาดิดิ มานี่ดิ เอาไป
Okay.
เหลือคนเดียว เหลือคนเดียวอีกแล้วเอ้าจังหวะนี้โอ้โห เรียบร้อยไหมล่ะชนต้นไม้ เอาฮะ น่าจะ ไม่ยากนะลอรี่ว่าไงลอรี่ จูเป็นนะเนี่ยไม่ธรรมดา ลอรี่ ทันไหมโดดโดดโดดจุ๊บ ไม่ทันนะผมไม่อยากตีอ่ะ ที่จริงมันตีได้นะเนี่ยตีข้ามนี้ก็ตีได้แต่ว่า ยังไม่ตีนะ ผมฟาดไปเลยแล้วกันอ่ะ เสียเวลา เสียแล้วหนึ่งที ไม่โดนสักที ผมจะใช้เลื่อยอ่ะผมอยากใช้เลื่อยผมอยากใช้เลื่อย โมริครับผม ผมก็ลืมไปเลยว่าตัวเองเอาโมริมาขอสักหน่อยนึง แต่มันไม่เห็นตัวนะครับ รองเท้าอย่างเท่นะพ่อหนุ่ม <laughs> พ่อหนุ่มเดอะฮิลบิลลี่ เอาละครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่น Hillbilly ของเรานะฮะ ก็หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเช่นเคยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วครับสุขภาพดีทุกคนเจอกันใหม่ครับ